สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจันหอมกับแม่ไก่สิพามาเฮ็ดห่อหมกนะคะห่อหมกปลาดุกบ่ยาย
ห่อหมกปลาดุก
อันนี้จะเป็นเครื่องแกงนะจ๊ะเครื่องแกงมีหยังนะแม่
ก็มีพริกแกงก็มีพริกแกงแต่ว่าพริกแกงเราซื้อสำเร็จมาพี่น้องแต่ว่าเราต้องเอามาใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมเพิ่มเติมอีกนะเพราะว่ารสชาติมันก็สิบ่คือเรามักเนาะ
พริกแกงหยัง กระชายหอมแดง
อืม
ใบมะกรูดแล้วก็พริกแกงแดงนะจ๊ะ
อืม
เพื่อความเข้มข้นนะคะแต่ว่าก็จะเอาพริกแกงแดงสำเร็จผสมนะพี่น้อง
อืม
หมกปลาดุก
สิตำมันนี่ให้มัน
ตำ
แหลกซะก่อนเราจั่งค่อยเอานั่นใส่แต่ว่ายายจันหอมสิบ่ปั่นเด้อจ้ะเพราะว่าจะให้มันเพราะว่าพริกแกงมันก็หยาบๆอยู่แล้วแม่นบ่ อันแล้วนี่พริกแกงมันละเอียดอยู่แล้วนะ
ตำเครื่องแกงอันที่เตรียมไว้นะจ้า
อันตำ
พอประมาณแล้วแหลกส่ำนี้ก็พอเด้อพี่น้องแล้วก็เอาไอ้พริกแกงแดงพริกแกงสำเร็จนะจ๊ะใส่
เราก็เบิ่งว่าปลาเราเท่าใดแล้วก็เราสิใส่พริกแกงเราสิใส่เท่าใดก็คำนวณเอา
กะประมาณเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าอันนี้ปลาเฮาโลกว่าบ่ปลาดุก3ตัวใหญ่
อืม
ก็ตำให้เข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง
ลองเป็นสติ
อันนี้ก็ ตำ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะแล้วก็สิตักใส่ถ้วย ไปเตรียมปรุงนะคะเตรียมปรุง ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมปรุงนะคะพริกแกงที่โขลกไว้นะจ๊ะพริกแกงที่โขลกไว้ที่ยายจันหอมโขลกไว้เมื่อกี้นะจ๊ะใส่ลงไป นะคะ ห่อหมกปลาดุกพี่น้องคุณนะปลาดุก
นั่นเอง
อันนี้เป็นเนื้ออันนี้อันไข่3หน่วยบ่ยาย
ใส่สามหน่วยถ้าเบอร์ใหญ่ก็ใส่แค่สองแล้วเพราะว่าปลาเราแค่โล แต่ว่าส่วนมากอะคันมันอยากให้เนื้อ มันนั่นเนี่ยก็คือ ไข่เป็ดเนื้ออ่อนแข็ง
เนื้อแข็งบ่แซ่บ
ถ้าเนื้อนิ่มก็คือไข่ไก่ เนื้อ
ใส่ไข่ลงไป3ฟองนะคะ คลุกกับพริกแกงพริกแกงอันนี้พริกแกงแดงมีกระชายมีหอมแดงมีข่าเนาะค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด ห่อหมกปลาดุก
ค่อยเหยาะ อย่าใส่เทื่อเดียวเด้อ
น้ำกะทิลงไป ค่อยเหยาะบ่ยายเป็นหยังจั่งค่อยเหยาะ
ค่อยเหยาะเป็นหยังจั่งค่อยเหยาะว่าติถ้าเราเหยาะหลายหลายเทื่อเดียว พริกแกงเราสิเป็นก้อนแล้วมันสิตีบ่แตก เราก็ค่อยเหยาะไปค่อยเหยาะเพราะว่าพริกแกงเราสิบ่ได้เป็นก้อนมันสิบ่ได้จับก้อนเราก็ค่อยเหยาะ
เอาแห้งๆ ค่อยเหยาะนี่ก็หมายถึงว่าค่อยๆเทนะคะ <laughs> ค่อยๆเทลงไป
อีสานเรียกว่าเหยาะ
อันนี้คือวิธีทำห่อหมกสูตรยายจันหอมคนเก่าคนเดิมเราจะเบิ่งหน้าก่อน
เพิ่มเติมคือศรีธัญญา มันเกิดขึ้นนะ
โอ้เข้าห้องแอร์นี่ดีปานหยังว่ากินพริกแกง
กินพริกแกง
ค่อยๆเหยาะลงไปนะคะ
อันนี้ยายจันหอมสิใส่ปลากายลงไปได้มัน
เนื้อปลากายด้วยนะคะ
เนื้อปลากาย
เนื้อปลากายประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลได้แล้ว
ที่ยายจันหอมเพิ่นอัดแข็งไว้นะจ๊ะแช่แข็งไว้
เอามาแช่แข็งเพราะว่าให้มันเป็นเนื้อแบบนี้
เนื้อจะได้เด้งนะคะ
มันสิได้ดิ้งแต่ว่า
คือจังเฮาเฮ็ดลูกชิ้นล่ะพี่น้อง เฮาปั้นเสร็จแล้วเฮาไปอัดแข็งไว้ แต่ว่าอันนี้อัดแข็งก่อนแล้วจั่งเอามาคลุกใส่เครื่องแกง ก็บ่ให้แข็งหลายก็แข็ง
แต่เอาอัดประมาณชั่วโมงนึงก็พอ บ่ให้มันแข็งเราต้องเบิ่งเนื้อมันเรื่อยๆ
แข็งหลายก็สิคนบ่ได้
เนื้อบ่นิ่ม
เนื้อจะไม่นิ่มนะคะเนื้อจะไม่นิ่มฟูนะคะ
ตัดตอนก็ได้หาตัดท้าย คนก่อน
พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นผักนะจ๊ะนี่จะเป็นไม้มะกรูดกับพริกชี้ฟ้าที่แม่ไก่เตรียมไว้ อันนี้จะเป็นโหระพาจากสวนนะคะจากสวนเราเองอันนี้ก็จะเป็นปลาดุก ก็ค้นไปแบบนี้แหละจ้ะเรื่อยๆให้เข้ากันให้เนื้อเข้ากันกับพริกแกงให้มันเหนียว
ให้มันเหนียว เดี๋ยว
คนให้เหนียวเหนียวมันบ่
คนให้มันเหนียวแต่ว่าก็จะไปใส่จะเพิ่มไปใส่หลาย
กะทิ
ไอ้ตัวไหนเราจะเพิ่มไปใส่หลายให้มันเข้ากันซะก่อนแล้วเราจังค่อยๆใส่
คนเนาะจ้ะก็สิใช้เวลาคนโดนเติบก็สิค่อยเหยาะน้ำกะทิลงไปแม่ไก่ก็สิค่อยเหยาะน้ำกะทิลงไปยายจันหอมก็จะเป็นคนคน คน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 ให้เข้ากันถ้ามันมีถุงมือเอาถุงมือยองโลดเด้อพี่น้องเพราะว่าเนื้อปลาก็สิได้แตกเร็ว แต่อันนี้บ่มีถุงมือนะจ๊ะ ก็เลยได้ใส่ทัพพีคน เนื้อปลาก็จะเริ่มฟูแล้วนะคะคลิปนี้ก็สิโดน
เทลงหมดเลย
อาจจะละเอียดนิดหน่อย <laughs> อันนี้ยัง อันนี้กะทิ
เฮาสิเก็บไว้แต่เฮ็ดราดหน้านะจ๊ะพี่น้อง
ทำหน้าห่อหมกนะคะทำหน้าห่อหมก อันนี้ส่วนที่เหลือ อันนี้หมดไปแล้วได้พี่น้องหนึ่งกล่อง ปริมาณ 250 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้กล่องที่สองก็สิประมาณครึ่งกล่องนะกล่องที่สองแต่ว่าเอาหน้ากะทิไว้ เพราะว่าบ่มีกะทิสดพี่น้อง เอาหัวกะทิไว้เอาน้ำมาเทใส่นี่กะทิสดบ่มีไปตลาดสวยโพด เพราะว่าบ้านนี่นอนดึกแล้วก็ตื่นสวย <laughs> บ่ทันตลาดเช้า แต่ว่าปลานี่ซื้อมาจากแมคโครแต่เมื่อวานนี่ ไปแมคโครลืมซื้อกะทิ
อืม
ก็จะคนคนโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ เนื้อปลาก็จะเริ่มฟูแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เนื้อปลาก็จะเริ่มฟูแล้ว เริ่มแตกแล้วเพราะว่าเนื้อปลาก็จะแข็งเนาะแช่แข็งก็จะต้องใช้เวลาคนแน่เนาะจ๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มการปรุงรสน้ำตาลทรายลงไปนะจ๊ะ
ใช่ หนึ่งช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้ก็แม่นรสดีด้วยจ้ะ
แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ1 ช้อน
คือครึ่งประมาณช้อนหนึ่งอะเนาะ
ประมาณช้อนหนึ่งอะ
อันนี้
แล้วก็ ผงนัว
ผงนัวได้จะผู้ใดมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่หน่อยเด้อ
ใครอยากขนล้นหลายก็ใส่หลายใครอยากขนล้นหน่อยก็ใส่หน่อยนะจ๊ะแต่ต้องมีนะจ๊ะ <laughs> ก็แล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะบ้านนี้ขาดบ่ได้พี่น้อง ขนดกคือเก่า แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือว่าซีอิ๊วขาวนะจ๊ะอันนี้จะเป็นซอส ยี่ห้อหยังก็บ่บอกหรอกจ้ะ
อันบ่เฮ็ดเข้มก็เฮ็ดจางไว้นี่คือน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลานะคะ
ก็อยู่ที่สองช้อนจ้ะพี่น้อง
ปกติก็จะใส่น้ำมันหอยนำจ้ะเพราะว่า แต่ว่าน้ำมันหอยหมดนะจ๊ะยายจันหอมเพิ่นเอาไปหมักหมูหมดแล้ว ตากไว้หมู ใส่เครื่องปรุงครบแล้วเราก็จะมาโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะคนให้เข้ากันพี่น้อง คนให้เข้ากันให้เนื้อปลาฟู
วันนี้ก็พระเอกของเรา
พระเอกของเราคือปลาดุก ปลาดุก3 ตัวพี่น้อง ปลาดุก3 ตัว เอาหัวใส่พร้อมแม่ไก่มักกินหัวปลา พ่อก็มัก แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะคนให้เข้ากันเด้อพี่น้อง ป้องปาย
ยายจันหอม อันดมกลิ่นมันจักหน่อยก่อนเด้อ
ยายจันหอมบ่ได้ซิมนะจ๊ะเพราะว่ามันบ่ทันได้สุกยายจันหอมก็ใช้วิธีดมเอานะจ๊ะ
ว่ามัน กะสิบ่เข้มปานกะสิบ่เข้มก็ออกอยากจืดจักหน่อย กะบ่เป็นหยังเพราะว่าหยัง
กินกับข้าวเจ้านี่แซ่บพี่น้อง
จังซี่เนาะจ้ะนี่คือกระทง
อันนี้กระทงยายจันหอมก็สิบักใหญ่แล้วพี่น้องกินหมกนึงกินได้ทั้งอันครอบครัว
ก็สิบักใหญ่ ก็สิ จังซี่เนาะพูดอันนี้ยายจันหอมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็สิแม่นผักก็สิแม่นโหระพาเนาะ
โหระพาจากสวนแม่ไก่เอง
โหระพาจากสวนเด้อจ้าเด้อโหระพาจากสวน ใส่ให้มันหอม7 บาน8 บานยายจันหอมก็สิตักใส่กระทงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
หอมทั้งหมู่บ้าน
อันนี้ยายจันหอมก็สิ example
ตักใส่กระทง
ก็สิบ่ได้หลายกระทงดอกพี่น้อง ก็สิบ่ได้หลายกระทงเนาะ
ปลาดุก3ตัวบ่โลกว่านะแม่ประมาณโลกว่าแล้วก็ปลากายครึ่งกิโลพี่น้องนี่ล่ะ
เฮ็ดกิน ก็เฮ็ดเที่ยเดียว
มึงมาเมืองว่าสิได้จักหมก
ถ้าบ่
หมกใหญ่เด้นี่
หมกง่ายเลยนะ
หมกหนึ่งกินทั้ง <laughs> กินหมดครอบครัว
เห็นไหม อันนี้ยายจันหอมก็สิใส่โหระพาจักน้อยเนาะจ้ะเนาะใส่เพื่อความ
แต่พอท่านได้อัน
หอม บ่ทันได้นึ่งเด้อันนี้ยายจันหอมใส่ให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าสิมีนี่ไอ้นี่นึ่งจักน้อยจังสิได้
หนึ่งกะทิราดหน้า
เดี๋ยวจังสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหอมขนาดบ่ทันได้นึ่งแล้วหอมแล้ว
นี่เนาะ
ใบมะกรูดโรยลงไปนะคะแล้วก็พริ
ใบมะกรูดโรยลงไปมะกรูดจากสวน
กชี้ฟ้าของเรา ชี้ฟ้าชี้ดาวนะคะ นี่ก็สิเสร็จแล้วห่อหมกเดี๋ยวมาล้อเดี๋
มา เดี๋ยวมารอตอน
ยวก็สิเฮ็ดให้เสร็จนะจ๊ะแล้วก็สิมาล้อเมืองตอนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง
เสร็จเนาะ
รับรองวันนี้อร่อย
น้ำกะทิ
น้ำกะทิอันนี้จะเป็นที่ว่าเฮาไปโรยหน้าห่อหมกนะจ๊ะ
แป้งข้าวโพดเราจะไปใส่หลายเด้อพี่น้องเราสั่นใส่หลายมันสิเป็นแข็งโพด
อันนี้จะเป็นหัวกะทินะจ๊ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะจ๊ะ ใส่พอประมาณนะคะใส่พอประมาณ ถ้าใส่หลายก็สิเหนียวโพด นี่หัวกะทิ ที่เขาจะไปราดหน้าห่อหมกนะจ๊ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะจ๊ะคนให้เข้ากันน้ำกะทิกับแป้งข้าวโพดนิดหน่อยนะคะ
ไฟอ่อนๆ
เราก็เอามาใส่กระทะนะจ๊ะ เฮ็ดไฟอ่อนๆด้วยพี่น้อง ไฟอ่อนๆแล้วเราก็เอาน้ำกะทิกับแป้งข้าวโพดมาเคี่ยวให้เข้ากันนะจ๊ะพี่น้องเพื่อเราจะเอาไปราด ห่อหมก ให้สวยงาม
ให้ระวังว่าอย่าให้มันแป้งข้าวโพดหลาย
บ่ให้ข้นหลายให้ข้นพอดีพอประมาณกะเอาพี่น้อง เหยาะเกลือหน่อยนึงนะจ๊ะพี่น้องเพิ่มความนัว เหยาะเกลือนิดหน่อยนะคะปลายช้อน แล้วก็คนคนคนให้กะทิสุกนะจ๊ะ นี่คือเคล็ดลับทำห่อหมกของยายจันทร์หอมนะคะ กับแม่ไก่พาแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไก่ได้เด้อจ้ะช่องแม่ไก่พาแซ่บนะคะ
ตอนนี้ ก็พอเด้อบ่ต้องให้มัน
เข้มข้นแล้วพี่น้องพอแล้ว
แล้วก็สิเทใส่ถ้วย
แล้วเราก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปราดห่อหมกของเรานั่นเอง
เอาหมกกันหนึ่งพุ่นละให้มันสุกพุ่นละจั่งเราจั่งสิราด
อันนี้คือเตรียมไว้นะจ๊ะ นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สิเอาไปเตรียมราดห่อหมกนะจ๊ะ มึงห่อหมกพี่น้องห่อหมกยายจันทร์หอมหมกละครึ่งกิโล อันนี้ กระสังอันนี้หนึ่งได้3หมก อันนี้ก็สิได้3หมกพอดีทั้งหมดก็สิได้6หมกพี่น้อง อันนี้ก็สิ ใกล้จะแล้วแล้ว เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งนะจ๊ะ หมกกระทงบางคนเขาสิเฮ็ดเอาจอไอ้แจ๊ะหน่อยๆยายจันทร์หอมเราเฮ็ด
หมกหนึ่งกินทั้งครอบครัว
อันก็ หมกหนึ่งกินทั้งครอบครัวสองหมกนี่กินทั้งหมู่บ้านหกหมกนี่ก็บ่กินอาทิตย์หนึ่งพุ่นติ
ไปวัดป
เอา <laughs> มึงพี่น้อง
อันการวางหมกจะใส่ให้ใส่มาติดตรงนี้เด้อพี่น้องนี่อย่าให้เพราะว่าน้ำมันสิไหลลงใส่ห่อหมกคันเฮาเอาฝาปิดเฮา ให้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันขยับออกจากอันนี้ยายจันทร์หอม
บ่ให้วางติด ข
เพราะว่าน้ำมันสิไหลลง
อบซึ้งนะจ๊ะ
เดี๋ยวจัดมาเหรียญเฮียนหน่อย
ห่อหมก
แต่เจ้าของยังอยากหัวเจ้าของอยู่เด้ เออ
ห่อหมกกับห่อข้าวต้มนี่ไม่ใช่หอมนี่ห่อละกิโลพุ่นพี่น้องเอ้ย ถ้ามันขายนี่ขาดทุน ขาดทุนตั้งแต่คิดแล้ว เสร็จแล้วจ้าแม่ไก่กับยายจันทร์หอมก็ห่อเสร็จแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้6หมกก็สิเตรียมเอาเป็นนึ่งนะจ๊ะเตรียมเอาเป็นนึ่ง กะทิอันโรยหน้านี่บ่ทันได้เอาใส่ตอนนี้ได้อจ้ะพี่น้อง เราก็จะทำการนึ่งนะคะเอามานึ่ง หนึ่งสองสั้นเลยพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดก็ได้อย่าให้พุ่ง
นี่
ปิดเล
ปิดฝาไว้นะคะรอสุก
ยเดี๋ยวค่อยเปิด
แล้วเราก็มาดูกันนะคะเปิดผ้าอบแล้ว สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากะทิ หัวกะทิที่เฮ็ดไว้นะจ้าโรยหน้านะคะโรยหน้า โอ้เอาควัน ควันหม้อ หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เสียงเครื่องซักผ้า <laughs> ห่อหมกเราก็เสร็จแล้ว สุกแล้วนะคะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุด เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ไว้นี่จ้ะ
แล้วก็จะเอาวางไว้แบบนี้
ก็ซ้ำสุกแล้วจ้ะ
สุกแล้วก็รอกินได้เลย แล้วก็รอให้กะทิฮ้อนจักหน่อยนะจ๊ะ ก็วางไว้แบบนี้แหละพี่น้อง พอเอาหัวกะทิโรยแล้วก็เอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะ อุ่นสักหน่อย อย่าเพิ่งปิดไฟเด้อจ้ะ เดี๋ยวรอให้กะทิฮ้อน ให้รอให้กะทิละลายสักหน่อยก่อนนะคะ
ถ้าอยากฮู้ว่าสุกหรือว่าบ่สุก เฮาก็ช้อนจักลงไป ถ้าช้อนจักแล้วมันเป็นสีเข้าง่ายๆ ก็แสดงว่าปลาสุก ถ้าเข้าสีหนืดๆ แน่ก็สิบ่ทันสุกเนาะจ้ะ
แปลว่ายังไม่สุกข้างใน แต่อันนี้สุกแล้วนะคะ เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟ
เอาโหระพา
กะทิเราละลายแล้ว ร้อนแล้วนะคะ เราก็เตรียมเสิร์ฟ เอาประดับด้วยใบโหระพานิดหน่อย เพื่อความสวยงาม อยากกินหลายก็ต้องหยุมกินโลดพี่น้อง อันนี้เฮ็ดอันเอาจอแอะแจะซื่อๆ มาจ้า มาแซ่บๆ นำแม่ไก่เด้อจ้าทุกคน สุกแล้ว ห่อหมกปลาดุกกับปลากรายนะคะ ห่อหมกห่อใหญ่ๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ไก่กับแม่จันหอมแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า เบิ่งปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกชิ้นใหญ่ๆ เลย